สวัสดีครับกลับมาพบนี้เช่นเคยครับกับสีคิ้วรวมรถคาร์เซ็นเตอร์ รถยนต์มือ 2 ที่คุณมั่นใจได้กับรีวิวคันนี้นะครับ Ford Ranger Wildtrak ปี 2014 เครื่องยนต์ 2.2 cc 6 speed นะครับ 4x2 ไม่โฟนะครับตัวนี้กับโปรโมชั่นพิเศษของทางร้านสำหรับคลิปนี้ออกรถ 1,000 บาท เราช่วยผ่อนไปอีก 1 ปีนะครับ 1 ปีเต็มนะครับการช่วยผ่อนงวดสำหรับโปรโมชั่นสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถ ด้านหน้ากันก่อนครับด้านนอกรอบตัวรถก่อนนะครับผม ชุดไฟหน้าไฟตัดหมอกเป็นของเดิมนะครับโลโก้กระจังหน้าก็ยังเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับตัวนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเดิมๆมาจากโรงงานทั้งนั้นนะครับผม ล้อยังเป็นของเดิมนะครับล้ออัลลอยขอบ17ล้อเดิมจากโรงงานนะครับด้านข้างก็จะมี ตัวหนังสือบอกนะครับ 2.2 นะครับ6 speed นะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับสติกเกอร์จะบ่งบอกรุ่นของมันอยู่แล้วนะครับว่า Wildtrak นะครับชุด บันไดข้าง rack ด้านบนนะครับโนบานะครับผมเป็นของชุดแต่ง Wildtrak จากโรงงานแท้แน่นอนครับผมตัวนี้นะครับสีส้มสวยมากครับสำหรับตัวรถนะครับผม หลังก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับบ่งบอกตัวรุ่นของมันนะครับสติ๊กโลโก้ Ford นะครับผมไปท้ายทั้งสองข้างเป็นของเดิมทั้งนั้นนะครับ ครับผมสำหรับตัว ด้านในนะครับเอกลักษณ์ตัวนี้นะครับของเจ้า Wildtrak นะครับผมก็เป็นที่เบาะนะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังตัดกับสีส้มนะครับแล้วก็จะมีตัวหนังสือที่หัวเบาะนะครับบ่งบอกว่ามันเป็นเจ้าตัว Wildtrak นะครับ สำหรับคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีพื้นสีเดิมนะครับไม่มีสี two-tone นะครับสีดำนะครับผมพวก คอนโซลด้านหน้านะครับ ส่วนชุดคอนโซลกลางนะครับก็เป็นระบบเครื่องเสียงตัวนี้จะยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับก็จะมีเป็นพวก FM CD AUX นะครับ ระบบ ล็อก central lock ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ไฟขอทางนะครับผม ปุ่มต่างๆ แล้วก็จะมาเกียร์นะครับ คอนโซลกลางก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ เก็บของเก็บเอกสารต่างๆได้นะครับ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ มาที่พวงมาลัยนะครับผม ฟังก์ชันนะครับ cruise control ต่างๆนะครับสำหรับเจ้า Wildtrak จะมีทั้ง2ฝั่งนะครับ ทั้ง2ด้านนะครับ ส่วน ระบบความปลอดภัยก็ถุงลม 2 ลูกนะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วระบบเบรกนะครับก็เป็น ABS นะครับ Airbag 2 ลูกด้านคนขับและคนนั่งนะครับผมเรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลต่างๆนะครับผม ครับผมสำหรับ Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับ 2.2 แคปปี 2014 นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 มาในขุมกำลัง 160 แรงม้านะครับ แรงมากๆนะครับสำหรับ เจ้าตัวนี้นะครับผม และสำหรับราคาเจ้า Ford Wildtrak คันนี้นะครับ ปี 2014 นะครับ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับ ออกรถใช้เงินเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ค่างวดจะอยู่ที่นะครับ 8,655 บาทนะครับ 6 ปี 72 งวด แต่นะครับเราทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับในการออกรถนะครับ ออกรถ 1,000 บาท เราช่วยผ่อนงวด 1 ปีนะครับสำหรับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับ 1 ปีแรกลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ 6,225 บาทนะครับผมจากค่างวด 8,655 บาท ปีแรกเราทางเต็นท์ช่วยผ่อนให้ 1 ปีนะครับ เหลือ 6,225 บาทนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อหรือ inbox เข้ามาทางเพจร้านของเราได้นะครับผมสีคิ้วรวมรถคาร์เซ็นเตอร์นะครับ หรือเบอร์โทรที่ผมลงไว้หน้าคลิป หรือด้านบนคลิปนะครับผมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับผม ว่าคลิปต่อไปเราจะเอาคันไหนมาทำกดติดตามแจ้งเตือนไว้นะครับ อาจจะมีรถสวยๆที่ลูกค้าถูกใจนะครับผมเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ